สวัสดีครับพบกับศรัณยาฟาร์มเก่าละครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งช่างผู้ชำนาญการในการก่อเตาเด้อครับเด้อ รับจ้างก่อเตาอยู่แต่ว่าหังบ่ซัวอาณาจักรดอกครับ แต่อย่าพาไปไกลเลยเหาะในเขตหนองคายกับโพดโพแล้วครับเบิ่งครับเตาเตาในตำนานนี่ครับในตำนานครับเตานี่ประมาณห้าสิบศอกครับอืมนี่ช่างผู้ชำนาญการครับอืมเหลือหน่อยแล้วเด้อครับช่างก่อเตาอะไรล่มหายตายจากกันไปกันหลายคนเฮาน่ะอืม เบิ่งนี่ครับการก่อเตาครับ ผมทำมาเบิ่งครับนี่ครับการก่อ แล้วก็จะเอาต้มซุปอิฐอิฐอิฐแดงเลยครับอิฐแดงอิฐมอนนี่แหละครับจากอันนี้คือการก่อฐานไหมครับเพิ่นว่าสร้างว่านะอืม ก็สิจุ่มต้มจังซี่ครับก็สิมีลวดลวดลวดว่างทับไว้ก่อนครับนี่ครับลวดครับ ก่อฐานมันครับ
กันมันเล่ากันมันเล่า
ครับกันมันลาวครับ ผมก็สิพาเบิ่งเลยครับอิฐก็สินี่แหละครับ อิฐก่อนี่เริ่มสร้างฐานก่อฐานมันขึ้นก่อนครับ มันจะค่อยเป็นไปครับนี่ นี่ครับเตาในตำนานเจอกันเร็วๆนี้ครับ